สวัสดีค่ะ วันนี้แดดร้อนมากเลยนะคะ ออกมาเติมน้ำมันค่ะ เติมน้ำมันที่ร้านนี้ค่ะ หลังจากฝนตกเมื่อวานนี้ วันนี้แดดออก ร้อนมากเลย ดู สี่แยก แยกหนองแวงนะคะ แยกข้าวหลามหนองแวงจ้ะ อยู่ที่แยกข้าวหลามหนองแวงนะคะ เดินเข้าร่ม